สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สั่งสมุนไพรสาบเสือสด หั่นทั้งต้น เวลาหั่นออกมาแล้วจะได้แบบใน กระด้งนี้นะคะนี่ก็คือสาบเสือหั่นทั้งต้นน้ำหนัก1กิโล ก็จะประกอบด้วยส่วนของใบ นะคะ ส่วนของลำต้น ส่วนของดอก นะคะส่วนของราก ถ้าเป็นรากของสาบเสือนี่อ้อจะแยกให้ต่างหากโดยที่ จะใส่แยกให้ต่างหากเวลาอ้อแพ็คลงกล่องนะคะใครสั่งสดให้หั่นจะหั่นให้แบบนี้ แต่ถ้าใครสั่งทั้งต้นแบบไม่ต้องหั่นก็ได้เช่นเดียวกันใครอยากสั่งทั้งต้นสดก็ได้ ทั้งต้นตากแห้งก็ได้ สั่งหั่นก็หั่นให้สั่งเฉพาะใบก็ได้สั่งเฉพาะรากก็มีสั่งเฉพาะดอกก็จัดได้จัดตามสั่งที่ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09สมุนไพรสาบเสือรับจัดหาตามสั่งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ